สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูการทำคลิป เพื่อทำเป็นนายหน้า Affiliate นะคะ หรือว่าเป็นนายหน้าขายสินค้าทางช่องทางต่างๆค่ะ ข้างบนนี้คือรายได้ประมาณ เจ็ดแปด วันของเรานะคะ รายได้ก็จะไม่เยอะเหมือนอินฟูที่เขาเก่งๆค่ะ แต่อนาคตภายภาคหน้ามันอาจจะดีแล้วได้เยอะๆก็ได้ค่ะ วันนี้เราก็จะพามาดูว่าเราทำคลิปเกี่ยวกับการเป็นนายหน้าของอะไร คือเรามีต้นใบงาเกาหลีเนี่ยค่ะ เราสั่งมาจากแอปสีฟ้านะคะ เราก็ทำคลิปว่าวันนี้เราจะกินเนื้อย่างค่ะ แล้วก็มาเก็บใบงาเกาหลีไปกินด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บอกวิธีดูแลน้อง วิธีปลูกน้อง แล้วก็ให้ช่องทางการสั่งซื้อ โดยการเอาลิงก์มาจากแอปสีฟ้าเนี่ยค่ะ แปะลงไปค่ะ แล้วถ้ามีคนมาคลิกลิงก์สนใจใบงาของเราเนี่ยค่ะ มาคลิกลิงก์ที่เราโพสต์ลงไปค่ะ แล้วถ้าเขาสั่งซื้อเนี่ยค่ะ เราก็จะได้กำไรมาแบบนี้ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างที่ว่าเราโพสต์ไปแล้วก็จะมีคนคลิกลิงก์ซื้อเนี่ยค่ะ เราก็จะได้กำไรทีละห้าบาทสิบบาทค่ะ แต่ว่าพอสะสมไปได้มันก็ได้เยอะเพิ่มมากขึ้นค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาชี้แนวทางเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวถ้ามีคลิปอะไรดีๆมา เราก็จะมาบอกเพื่อนๆค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะจ๊ะ